มาจ้าวันนี้จะมารีวิวอีกหนึ่งรายการนะคะสำหรับสร้อยคอกะลาแบบเม็ดทองงานชุบทองแท้ สิบแปด เค นะคะ ปกติแล้วก็จะเป็นงานสั่งทำขึ้นใหม่ตามความยาวที่ลูกค้าชอบแล้วก็เป็นดีไซน์ที่ลูกค้าชอบอันนี้เรามี guideline ให้ลูกค้าสั่งทำมาทั้งหมด สามสี่ pattern นะเอามาโชว์ตัวอย่างให้ชมแบบเบาๆนะคะ อันนี้จะเป็นแบบบิดหัวเกลียวนะใส่แบบสวมคอก็ได้หรือจะบิดอย่างนี้ก็ได้นะคะ สวยอลังการงานฝังเพชรนะคะ ดีไซน์เลิศล้ำมากเป็นหัวหุ่นนะคะ แบบฝังเพชรค่ะอันนี้เป็นหัวมังกรฝังเพชรแบบขั้วเพชรไฮโซจัดเต็มนะคะ วิธีการแกะก็ง่ายมากๆแกะปุ๊บแกะปั๊บนะคะ แล้วก็ล็อกอีกชั้นหนึ่งนะคะ เปลี่ยนพาได้ สามสิบแปด รอบต่อวันค่ะ เต็มจุกๆกับเม็ดทองนะคะ คั่นกะลาค่ะ โอ้โห ความยาวตามที่ลูกค้าสั่งเลยจ้ะ อีกรายการหนึ่งนะคะ ลูกค้าก็สั่งเหมือนกันแต่อยากห้อยได้แบบสี่องค์นะจัดไปค่ะแบบสี่องค์กะลานะคะ เป็นแบบห้อยพระสี่องค์คั่นเม็ดทองแบบเม็ดทรายนะคะ เป็นแบบหัวขุนสวยๆเก๋ๆเสร็จแล้วทำการปริ้นชื่อที่อยู่และแพ็คส่งให้กับลูกค้าของเราจ้ะก็ลูกค้านะคะสั่งทำนะคะปุ๊บมาถึงปั๊บส่งปุ๊บเลยจ้ะ ซึ่งหน้าร้านก็มีให้เลือกหลายรูปแบบมากลูกค้าสามารถไปดูได้ในแคตตาล็อกของเรานะจ๊ะกับสร้อยคอกะลานะคะ แล้วก็เชือกร่มนะนี่เป็นเชือกมังกรนะคะ ลูกค้าสั่งทำสั้นจิ๋วเลยต้องใส่แบบนี้นะคะ ถ้ามีเอ่อพวกสำลีมาด้วยมันอาจจะติดตรงที่เชือกนะเอาขออนุญาตถอดสำลีออกแล้วกันนะจ๊ะแล้วก็แพ็คหั่น bubble เก็บแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็สู่ขั้นตอนการแพ็คใส่กล่องนะคะ ปิดปากให้เรียบร้อยกันกระแทกกล่องอย่างดีนะคะ ซีลไว้ให้อย่างสวยงามค่ะ ติดชั้น สอง ชั้นนะคะ แล้วก็ซีลพลาสติกนะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ ห้างทองรักษ์ศิริคลองหลวงให้บริการนะคะ ครบวงจรวัตถุมงคลแล้วก็อ c เซสซอรี่ต่างๆ มากมายนะจ๊ะ ใครสนใจก็ไปดูได้ในแคตตาล็อกของหน้าร้านของเราที่ Facebook ห้างทองรักษ์ศิริคลองหลวงตลาดสดไอยราโลโก้สีเทาโลโก้สีเทานะจ๊ะอย่าพลาดโลโก้สีเทาเข้าไปดูกันได้ค่ะราคาแบบเบาๆน่ารักน่ารักหลักร้อยขึ้นไปนะคะสวยๆเก๋ๆแบบนี้สั่งทำได้เหมือนกันจ้า